สวัสดีค่ะทุกคนพบกับหมาแล้วไม้กาสะมาพบกับพี่วานในช่อง Pajanina ของเพจเหมือนเดิม คลิปนี้ดู นี่จ้ะ วันนี้แม่หิวข้าวกับน้ำพริก เพชรก็เลยจะตำน้ำพริกมะเขือพวงค่ะทุกคนดู มะเขือพวงในตู้เย็น พริก ไปใส่มีเดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยงอะ แล้วก็มีพริก เขียว แล้วก็แอบมีพริกขี้หนูหน่อยนึงจ้ะเพื่อเพิ่มรสชาติความแซ่บนะ แล้วก็จะติดมะเขือพวงใส่จ้ะ แล้วก็จะ ส่วนผสมไม่ได้มีอะไรมากเลย มะเขือพวงพริก หอมกระเทียมจ้ะ แค่นี้ก็แซ่บแล้วจะได้กินก็ ข้าวสวยร้อนๆให้กินอะไรก็ไม่อร่อยเลยเนี่ยทุกคน ก็เลยยายโทรมาเมื่อกี้ ยายก็ว่ายายตำน้ำพริกก็เลยนึกอยาก ก็เลยมาทำ ซุปกับบ้านมีพริกมะเขือพวงนะคะก็เลย ได้ทำจ้ะ มะเขือพวงตำน้ำพริกมะเขือพวง พอ หาหอมกระเทียมก่อน ได้อะไรกิน ข้าวค่ำทุกคน แล้วก็จะตำน้ำพริกจ้ะ เจียวไข่หรอวะ ทำไมเป็นแบบไม่หิวอะไรเลยนะเมื่อวันก็กินแต่ ข้าวเหนียวหมูทอดไปห่อเดียว เป็นอาการแปลกๆเลยทุกคนไปน่ะ เป็นอาการแปลกๆเป็นปากแห้งจืดปากจืดคอไปหมดเลยเนี่ยตอนเนี้ย แล้วก็นอนหมดวันไปนอน ป่วยหลาย นอนหมดวัน หอมแดง กระเทียม กระเทียมจ้ะ เปลือกจักหน่อย ปอกเปลือก วันนี้ไม่ได้ไปตลาดเลย ได้แล้ว ขั่วไป คนใครมีอาการแบบแพ้ดึง ใครเป็นคือแพ้ดึง การเบื่อเขาเบื่อหน้าอาการแบบอยากนอนอย่างเดียวเลยเนี่ยนะ ไม่ดีเลย คอยดูตามน้ำพริกกินข้าวได้หลายเป็นไรเด้อ ขวดอ่ะ จะให้ดู หน้าตา ว่า อยากกินแค่นี้ รับจนแบบ โทรศัพท์ก็ โทรศัพท์ใครโทรมาลูกคงลูกค้าอะไรใครโทรมาก็ไม่ได้รับสายเลยวันเนี้ยเป็นแบบ สุดอะ แต่เข้าใจว่า เนาะ แม่ถามว่า ตอนแพ้มิมี่เป็นยังไงล่ะจังปะ แม่แพ้ยายดวงแพ้ก็เลยบอกโอ้แม่มันยี่สิบปีแล้วใครจะไปจำได้เนาะ ก็ยี่สิบปีแล้วแพ้ท้องมิมี่เนาะ ท้องนี่ก็ ก็ไม่รู้แหละจำไม่ได้เนาะ คุณชายอยู่หน้าบ้าน เพิ่งไปวิ่งกลับมาจากนี่มันหกโมงกว่าแล้วเนี่ย ขั่วพริกวนไปจ้ะ จะให้ใครมาดูตอนตำ ขั่วไปเรื่อยๆจ้ะ ขั่วอีกให้มันพริกสุกๆเด้อทุกคน นี่แหละเมนู คุณแม่แพ้ท้อง หิวได้แบบนี้จ้ะ เหม็นเครื่องทงเครื่องเทศก็เหม็นโอ้ยว่าอะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง พริกวนไปจ้ะ เขาจะเล่าให้ฟังว่าแพ้โอ้ตื่นเช้ามาแพ้เวียนหัว จากน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่แบบเราเคยชอบกินอ่ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่แบบเครื่องเทศเยอะๆอะไรเงี้ย ทุกวันนี้ก็กินไม่ได้แล้วจ้ะเหม็น เหม็นจริงจัง ได้กลิ่นเฉยๆจมูกดีดีคนท้อง เนาะ จมูกแบบดีมากเลยอะจมูกแบบ นิดนึงก็รู้ได้กลิ่นแหละ โอ้ อาการหนักออกเลย โอ้โห ไปจะตำ มาจ้ะ ขั้นตอนการตำ เอาให้ละเอียดละเอียดเลยจ้ะ เสร็จแล้ว
What do you
น้ำพริก
Udah, udah.
น้ำพริกมะเขือพวงของคุณแม่จ้ะ หิวแบบนี้
Yang.
นี่จ้ะ เสร็จแล้วน้ำพริกของแม่ หิว ไม่ยากจ้ะ ขั่วพริกตำ น้ำปลาบีบมะนาวจ้ะ เร็ว หาผัก อุ่น วันนี้มื้อง่ายๆจ้ะเพราะว่าฉันกินอะไรก็ไม่เลยเลย ไม่นึกอยากอะไรเลยเนี่ย สงสัยจะได้กลับไปอ้อนยายดวงจะ อยู่กับแม่จะกระทิตนะมั้งอ้อนให้ยายดวงเขาเอาเข่าให้กิน จะกระทิต โทรมาถามทุกวันแหละแม่น กินข้าวกับอะไรทุกวันแหละแม่ฉันอะ ไม่ค่อยเห่อร้านเท่าไรหรอก ไม่ค่อยเห่อ ไปแหละทุกคนไปทำข่าวเสร็จแล้วเดี๋ยวไปไปหาคิดกันว่าจะกินกับอะไร โอเค ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามนะวานะจ๊ะ บ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ